น้ำเต้าหู้ทรงเครื่องค่ะ หลังตลาด หลังโรงพยาบาลเลิศสิน หลังสเตททาวเวอร์ นะคะ เป็นเครื่องมีทั้งวุ้น มีทั้งถั่ว มีลูกเดือย ลูกเดือยช่วยลดชื้นนะคะ มีเม็ดบางรัก ช่วยซับเหมือนกับช่วยปรับสมดุล แล้วก็ มีวุ้น แล้วก็ที่แน่ๆก็คือน้ำขิงและเป็นน้ำตาลทรายแดง น้ำขิงช่วยลดความชื้นในร่างกาย ช่วยปรับสมดุลให้ร่างกายแข็งแรง น้ำขิงเปรียบได้เหมือนกับ เป็นโสม โสมเมืองไทย โสมอ่อนๆ เพิ่มความร้อนให้ร่างกายขับชื้นให้ร่างกายสมดุลดีมากขึ้น นะคะ เป็นของกินเล่นที่มีประโยชน์แน่ๆคือไม่ใส่ชูรส โอเคค่ะ ใครสนใจนะคะ หลังเลิศสินจะมีตอนเย็นทุกวันเลย คือหลังสเตททาวเวอร์ ถนนสีเวียง คนแถวนี้จะรู้ ค่ะ มีที่นั่ง มีโต๊ะให้นั่งอยู่2โต๊ะ หรือเราจะซื้อกลับบ้านก็ได้ มีทั้งเต้าหู้ เต้าหวย น้ำขิง ขนมปังนมสด นะคะ ใครว่างๆ หรือใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้แวะผ่านมาได้ มาลองชิมดูค่ะ